ปิดท้ายกันนะครับท่านผู้ชมครับ Share of the Day ไปดูครับโลกโซเชียลแชร์คลิปชื่อเพราะอารมณ์ล้วนๆถนนนิมิตใหม่มุ่งหน้าลำลูกกาโดยคุณคิมมี่
มันจะอยู่กลางของแผ่น
เป็นภาพรถกระบะสองคันที่ผลัดกันขับแซงหน้าอย่างน่าหวาดเสียว
ถ้ากลางของแผ่นตรงนี้มันก็ไม่ควรจะแตก ถ้ามันแตก แต่ถ้ามันแตกแค่ผิวเนี่ยมันมีโอกาสแตกได้จาก
จนสุดท้ายเดี๋ยวดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ปูนฉาบ
ปาดกันละเออ
ถ้าแตกจากปูนฉาบเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
ดูเลยคันนี้ควันดำอ่ะ ถ้าดำตามดำเหยียบตามแล้วนะเหยียบตาม
นะครับแต่คำว่าแตกทะลุเนี่ยมันมีสองอย่างหนึ่งเช่น
ไม่
ผนัง
แต่ควันดำแล้วเหยียบเร่งนะควันดำมากๆนะ
แบบลูกสองแผ่นมันต่อกัน ถ้ารอยต่อมันไม่ดีมันก็มีโอกาสแตกรอยต่อได้
เอาแล้วเมื่อกี้นี่มันเป็นอะไรตอนแรก
ไอเนี่ยมันฟับมาอย่างเงี้ย
ไอ้คันแดงเนี่ย
แต่ทีนี้มันเป็นการ
อ๋อ
มันฟับแล้วมันหักออกมาอย่างเงี้ย
แตกจากบนลงล่างเป็นแนวดิ่ง
อ๋อ
มันในน่าตกใจนะ
ไม่ได้เป็นแนวมุมของ45 องศาถูกไหมครับ
อืม
มันหักเงี้ย
อ่าตาม
ทีนี้ตอนที่ต่อเติมเนี่ยเราต่อเติมไปขนาดเท่าไหร่
อย่างงี้ตามแน่
ต้องขับรถตามคนนะ
เนี่ยนะแล้วมีทำลงอยู่ไหล
ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับเคยมีภาพคล้ายๆกันแล้วศาลสั่งจำคุกไม่รอลงอาญา
ค่ะ
ควันดำมันจัดแน่จัดแน่
จำได้
ทำท่าจะเข้าเลย
นะฮะ
ปาดกันไปปาดกันมาเนี่ยค่ะ
เป็นไงมีเบรกเรียบร้อยอย่างเงี้ยเจอตัว
ครับแล้ว
เราต้องตามห่างๆให้
อ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
นั่นแหละฮะ
อย่างนี้นะ
นี่ยกมือแล้ว
อย่าเพิ่งไปตีสันนิษฐานว่าพอไม่มีคานแล้วมันคือปัญหา มันอยู่ที่ว่าตอนนี้เขาออกแบบนั้นเป็นยังไง นะครับพอไม่มีคานเสร็จปุ๊บเนี่ยพื้นที่เขาเท
มีคลิปเด็ดแล้วครับ
มันก็ต้องอยู่บนคาน
มาแล้ว
นั่นแหละฮะงานใหญ่แล้วฮะรถยูเทิร์นนะครับ
ต่อยกันแน่ข้างหน้าโดนขวางแล้ว
เรารู้ไม่มีคานตอนไหนนะ
นั่นไง
พอดีมันมีปัญหาการแตกร้าว
เออพี่
ระวัง
หน้าบ้านด้วยแล้วก็
นั่นแหละฮะ
บ้านเนี่ยตรงประตูก่อนเข้าบ้านก็
ชนกันแน่
ครับครับครับ
ทีนี้เนี่ย ผมก็เลยให้ทางช่างเขามาดูให้
ชนนะฮะนั่นเนี่ย
ครับ
ใช่ค่ะ
วิศวกรเขามาดู
จอดตรงนี้
ครับ
แล้วเขาก็เจาะเข้าไป
เรื่อง
ครับ
แท็กซี่นี้มันเกือบโดนไหม
เขาพยายามเข้าไปเสริมตรง footing อาจารย์
ครับ
เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
เหมือนกับว่าพยายามไปยกตรง footing อะตรงที่ว่าจริงๆแล้วคือคาน
ชักปืนเหรอ
เหลี่ยมจัตุรัสเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
กล้องถ่ายเลย
แต่ทีนี้มันเหมือนคานมันหายไปช่วงนึงแล้วตรงนั้นอะเป็นจุดที่มีปัญหาครับ
เอามันเบียดเลยอ่ะ
แล้วส่วนที่เรา
ปาดกันมา ปิดท้ายกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เบรก